พาทุกคนไปดูคลิปคลิปนี้ค่ะ จะบอกว่าเจ้าของบ้านเขาออกมาโพสต์ว่าเจอตะขาบโคตรยักษ์นะคะไต่อยู่บนกำแพง ซึ่งเขาบอกว่าเกิดมาเนี่ยเพิ่งเคยเห็น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ น่าขนลุกมากๆ เพราะว่ามีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะ เขาออกมาโพสต์คลิปสุดสะพรึง หลังจากที่เจอตะขาบโคตรยักษ์ที่กำลังไต่อยู่บนผนังบ้านของเขา ซึ่งสภาพเนี่ยแตกต่างจากตะขาบทั่วไปโดยสิ้นเชิง ถึงกับลั่นนะคะ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเลยทีเดียวโดยผู้โพสต์เนี่ยเขาก็ระบุค่ะอย่างที่บอกเกิดมาเพิ่งเคยเห็นตะขาบตัวทั้งยาวตัวทั้งใหญ่ขนาดนี้ ซึ่งจากคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าคุณเขาค่อยๆคลืบคลานนะคะไต่อยู่บนกำแพงผนังบ้าน ซึ่งมีขนาดใหญ่มากๆแล้วก็ยาวมากๆค่ะดูแล้วก็น่าขนลุกจริงๆค่ะทุกคนเพราะว่าตะขาบโดยทั่วไปปกติถ้าเกิดว่าใหญ่เต็มที่เนี่ยก็เท่ากับนิ้วมือคนประมาณนั้นก็เราก็ว่าน่ากลัวแล้วแต่ว่าอันนี้คือแบบ ทั้งใหญ่ทั้งยาวจนดูน่ากลัวจริงๆค่ะ หลังจากที่เจ้าของคลิปเขามีการโพสต์คลิปนี้ออกมาแล้วก็มีการเผยแพร่ชาวเน็ตก็เข้ามา ให้ความสนใจค่อนข้างเยอะเหมือนกันแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยนะคะ หลายคนก็ต่างบอกว่าโอ้โหขนลุกมากๆนี่คุณยายวรนาถหรือเปล่า แล้วก็เสียงส่วนใหญ่เป็นเสียงเดียวกันว่าเกิดมาเพิ่งเคยเห็นตะขาบตัวทั้งใหญ่ตัวทั้งยาวขนาดนี้ น้องเขาน่าขนลุกจริงๆค่ะ